อ่ะนี่ก็เหมือนกันโชคยืดให้เห็นอ่ะลองดู ไอ้อย่างนี้อย่าเรียกว่า big lot นะพี่เป็นจำนวนเงินแค่นี้แต่พี่ชอบหลงกับอะไรรู้ไหมพี่ไม่ค่อยเข้าใจกับคำว่าเห็นแท่งขาวๆยาวๆแล้วคิดว่ามันเป็น big lot ไม่จริง big lot ที่รอบคอบต้องจำนวนหุ้นคูณราคาหุ้นแล้วมีมูลค่าหลายๆร้อยล้านพันล้านหรือหมื่นล้านเข้าใจปะไอ้อย่างนี้เราเรียกว่า big lot แต่ถ้าโยนไปแค่นี้อย่างเราเรียกว่า ไม่มีผลต่อหุ้นนะพี่ลองดูนะครับ volume เท่าไหร่รู้ไหมครับแค่สิบเอ็ดล้านหุ้นหุ้นตัวละสิบสามบาท มันก็แค่หนึ่งร้อยห้าสิบแปดล้านอย่างเงี้ยอย่าถือว่าเป็น big lot เพราะมูลค่าธุรกิจจริงๆอ่ะมันหลายพันล้านหลายหมื่นล้านเข้าใจไหมแต่ big lot แค่นี้ไม่ใช่ big lot นะเศษของ big lot ไม่นับไม่มีค่าดังนั้นอย่าไปเห็นด้วยนะครับก็ขาลงมี big lot เข้ามามันมีนัยยะพี่ครับราคาแค่นี้กระชากและลากใครไม่ได้นะ เข้าใจไหมกระชากและลากใครไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมพี่ ไอ้อย่างเงี้ยเข้ามาประมาณสิบกว่าล้านหุ้นใช่ไหมครับแต่ลองดูราคาปกติของเขาสิเขาเล่นกันอยู่ เจ็ดแปด ล้านแสดงว่าตลาดซื้อขายกันปกติอยู่วันหนึ่ง เจ็ดแปด ล้านหุ้นแต่มึงเข้ามารวมแล้วแค่สิบเอ็ดล้านหุ้นแทบไม่มีผลกับตลาดเลยเข้าใจยังแสดงว่าพี่ต้องหาคำว่า weight balance ของราคาปกติที่เขาเล่นกันด้วยเขาจะเล่นหุ้นนี้กันอยู่ประมาณเจ็ดล้านแปดล้านเห็นไหมครับเนี่ยดู volume เห็นไหมและนี่เข้ามาโดดนิดหนึ่งแล้วบอกว่ามีผลต่อตลาดไม่ใช่แต่ที่มีผลต่อตลาดจริงๆต้องเป็น big lot ที่มีคุณภาพคือใหญ่ ราคาแรงก็คือ value ค่อนข้างสูงถ้าเป็นร้อยล้านต้องร้อยล้านไปปลายส่วนใหญ่พันสองพันสามพันล้านพวกนี้เป็น big lot ที่มีคุณภาพหรือหลายหมื่นล้านพวกนี้เข้ามาแล้วยังไงก็ต้องอะไรทำขึ้นเข้าใจไหม เราต้องมองด้วยแต่ถ้าอยู่ๆนะครับ big lot เข้ามาในยักษ์ของหุ้นขาลงเราอย่าเรียกว่าเป็น big lot เลยแค่สลับมือกันเล่นมากกว่าดังนั้นเพราะอะไรรู้ไหมไม่มีคนลงทุนคนไหนนะหุ้นกำลังลงแล้วเอา big lot เข้าไปอย่างเงี้ยเข้าใจไหมลงให้สุดก่อนไหมแล้วกูค่อยเข้าถ้ากูจะเราเรียกว่า take over เข้าใจยังต้องเข้าใจกลเกมนี้ไว้ด้วยนะครับผมอ่ะอันนี้บริษัทสื่อสารพี่ลองดูแท่งนี้นะอันนี้พี่ก็รู้แล้วว่าทรงกราฟอย่างนี้หุ้นตัวไหนเห็นไหมครับ big big lot เข้ามาตอนแรกเห็นแท่งนี้ไหมหุ้นอินทัชนะครับอยู่ๆนะครับวันก่อนวันที่ปิดห้าสิบแปดบาทอยู่ๆกระโดดมาเปิดที่อะไรไหมหกสิบสามบาทเห็นไหมไอ้วันที่มีข่าวว่า Gulf Energy จะเข้ามา take over Intouch ซึ่งเป็นเจ้าของ เอ ไอ เอส กับไทยคมเข้าใจยังราคาหุ้นเลยเปิดมารอไว้เลยเห็นไหมแล้วระหว่างนั้นก็มีข่าวว่า Intouch Temasek ไม่ยอมอย่างนั้นกลุ่มทุนอย่างนี้ไม่ยอมเลยไม่ยอมนะครับก็ดึงราคาก็เลยรักษากรอบราคาไว้ให้วิ่งอยู่เพราะกัฟเสนอราคาซื้อที่เท่าไหร่รู้ไหมครับหกสิบห้าบาทดังนั้นราคาหุ้นตัวนี้จึงวิ่งอยู่ในโซนคำว่าหกสิบสี่ หกสิบห้าบาทเป็นส่วนใหญ่ระหว่างนั้นเขาก็แอบซื้อแอบซื้อหรือติดต่อรายย่อยหรือใครต่างๆระหว่างนั้นเขาก็ซื้อแล้วสุดท้ายเขาก็แอบมาซื้อได้อีกเท่าไหร่หมื่นล้านเห็นไหมครับ ไอ้อย่างเงี้ย กัฟก็เข้ามาแล้วที่เข้ามาในแท่งนี้ปุ๊บนะไม่กี่วันกัฟก็อะไรนะครับกลตก็บอกว่าการดีลระหว่างการทำอะไรนะ tender ระหว่างกัฟกับอินทัชอ่ะมีความคืบหน้าขึ้นนึกออกใช่ไหมครับกัฟก็มาแอบเก็บแท่งนี้ไปนึกออกใช่ไหมครับแล้วก็รักษาทรงอยู่เพราะเลยไหมครับยังเก็บได้ไม่หมดต้องตามเก็บไปเรื่อยเมื่อตามเก็บไปเรื่อยเขาก็เลยวางกรอบราคาพี่ลองดูไว้เห็นไหมไม่ให้เกินอะไรหกสิบห้าเพราะอะไรรู้ไหมรายย่อยอ่ะเวลาเขาทำ tender นะครับเวลาเสนอซื้อที่ราคาหกสิบห้าบาทซึ่งแพงกว่าราคาหุ้นจริงเพื่อ ดึงและยั่วให้คนถือหุ้นอ่ะเทขายให้กับเขาเข้าใจไหม ดังนั้นมันเป็นแรงจูงใจอย่างหนึ่งเท่านั้นเองทางด้านกลวิธีในการอะไรไหมเข้าเทค นั้นตรงเนี้ยแค่เห็นว่าดังนั้นอย่าเพิ่งดีใจเพราะต้องรอความชัดเจนว่าซื้อได้ไม่ได้เพราะถ้าซื้อได้ราคาคราวนี้ก็จะอะไรขึ้นแต่ตอนนี้เขายังบังคับไม่ให้ขึ้นไม่ให้ลงเพราะมันอยู่ในโซนคำว่าการรอจังหวะในการเข้าเก็บหรือเข้าซื้อสะสมไปเรื่อยๆก่อนมาดูอีกตัวหนึ่งดูตัวนี้นะครับพี่เห็นไหมดูแท่งนี้นะโชคขยายให้ดูเห็นไหมครับเนี่ย แท่งนี้นะครับพี่เห็นไหมขึ้นมาแล้วอยู่ในกรอบยืนได้ยืนได้แล้วมีใครเข้ามามี big lot เข้ามาเข้ามา หนึ่งพัน กว่าล้าน หนึ่งพัน กว่าล้านหุ้นที่หุ้นราคาสองบาทสองบาทเจ็ดสิบกว่าบาทสองบาทเจ็ดสิบสตางค์นึกออกใช่ไหมครับโดยประมาณพี่ลองดูสิเข้ามาพันกว่าล้านหุ้นพี่ลองคิดดูนะมูลค่าเท่าไหร่ สองพันแปดร้อย กว่าล้านเห็นไหม แล้วเข้ามาในประเทศว่าเข้ามาแล้วยกแล้วยืนได้แล้วกำลังสร้างกรอบเพื่อยกราคาต่อไปเป็นไงบ้างเข้ามาในระยะอย่างนี้นะพี่ยิงทุกคน เข้ามาที่สองบาทเจ็ดสิบหกใช่ไหมครับยิงขึ้นไปเอาตรงนี้ก่อนนะ ยิงขึ้นไปที่สามบาทแปดสิบแสดงว่าขึ้นมาหนึ่งบาทเลยนะแสดงว่าแค่เข้าตรงนี้มาถึงตรงนี้ราคาหุ้นขึ้นมาถึง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วในเวลาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดวันตีไปนะเจ็ดวันสองอาทิตย์เห็นไหมแค่เจ็ดวันหุ้นขึ้นมาอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตีไปนะครับ สองพันแปดร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ พันกว่าล้านแล้วนะครับผม ลงทุน หนึ่งพันแปดร้อย โดยประมาณโดยประมาณเนี่ยครับแต่มูลค่าหุ้นที่ขึ้นมาพันกว่าล้านแล้วโดยประมาณ จริงๆที่โชคยกตัวอย่างเต็มนะเพราะจริงๆนะครับใน เอ ที โอ เอ ที ซี นะครับมันมีแรงซื้อแรงขายหารครึ่งกันอีกเข้าใจไหมเพราะมันต้องมีการดีลกันในการหารครึ่งกันอยู่ด้วยดังนั้นแค่อยากจะบอกว่าอันนี้ต่างหากที่จะอะไร เอามาหารกันด้วยถ้าพี่ถามว่าเรารู้ไงว่าซื้อขายเท่าไหร่หารครึ่งครับจะเห็นตัวเลขที่ชัดเจนขึ้นว่าเขากำลังทำอะไรกันอยู่ส่วนใหญ่การโยกอย่างนี้นะครับเท่าที่ทราบข้อมูลมาในหลายๆธุรกิจนะไม่ได้เกี่ยวกับตัวนี้นะการแบ่งหุ้นจากเจ้าของมาเพื่อให้เจ้ามือเก่งๆทำอะไร ทำราคาแค่นั้นเองอันนี้เราไม่รู้นะแต่ที่ได้ยินมาได้ยินพวกเฮียพวกพี่ๆที่เก่งๆที่เป็นเซียนอะไรต่างหุ้นน่ะเขาเล่ามานั่งคุยงานอะไรกันเขาก็จะมาเล่าให้โชคฟังเงี้ยว่าเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นี่คือวิธีการของเขาแต่เราไม่ต้องมานักรู้เรามองในยะว่า big lot ที่มีคุณค่าที่จะทำเงินให้เราเราต้องมองตรงไหนเข้าใจข้อนี้ไหมอ่า ดูแท่งนี้เห็นไหมครับแท่งนี้ก็เป็น big lot ที่เข้ามาเห็นไหมครับ Sideway ค่อยๆซึมขึ้นยกตัวแล้วก็เป็น sideway เห็นไหมครับเข้ามาในแท่งเนี้ยมันแปลว่าเตรียมทำชัดๆแล้วก็แปลว่าเจ็ดสิบเก้าล้านหุ้นที่หุ้นราคายี่สิบสองบาทเป็นเงินเท่าไหร่รู้ไหม หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าล้านเห็นไหมเข้ามาก็ยกเลยเป็นไงบ้าง ในเวลาแค่สองเดือนเป็นไงบ้างจากราคาหุ้นที่ประมาณยี่สิบสองบาท ขึ้นไปสี่สิบสองบาทขึ้นมาเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าลงทุน หนึ่งพันเจ็ดร้อย โดยประมาณโดยประมาณนะครับได้กำไรมาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านโดยประมาณเอ๊ะนี่คือโดยประมาณเราเอาแค่ตัวเลขเต็มๆเหลือกันจริงๆนะครับมันต้องหาแรงซื้อกับแรงขายอีกแต่โชคแม่ยกจำนวนเต็มๆให้พี่เห็นภาพชัดเจนเลยดีกว่าว่าเห็นไหมมันมีผลต่อเงินที่มาลงแค่ไหนในเวลาแค่จากตรงนี้นะครับสองเดือนกุมภามีนาแค่นั้นเองนะครับสองเดือนขึ้นมาห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก็แปลว่าได้กำไรมาพันกว่าล้าน เห็นไหมตลาดหุ้นมันสร้างคนรวยแล้วรวยอีกได้ง่ายแต่เวลาคนจนจะขึ้นมามีเงินหน่อยยากชิบหายเพราะทุนน้อยโอกาสเติบโตมันต่ำตามเปอร์เซ็นต์พอร์ตแต่เวลาคนรวยนะครับเล่นง่ายเพราะโต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่พอร์ตเขาหลายพันล้านอ่ะมันก็โตเทียหลายร้อยล้านเข้าใจยังมันก็เลยง่ายแสดงว่าในตลาดหุ้นใครรวยแล้วยิ่งรวยเอาเพราะมีกำลังแล้วมีเงินแล้วมีของเยอะ เริ่มเข้าใจยังเมาเหรอครับถ้าไม่เปลี่ยนวิธีคิดวิธีการเล่นตามรอยเจ้านะไม่มีวันรวยหรอก ไม่ขาดทุนหมดตัวก็บุญหนักหนาแล้วเริ่มเห็นภาพนะครับผมอ่ะมาดูตัวนี้โชคลากมาให้ดูเห็นไหม เข้ามาแล้วอยู่ๆนะครับมี big lot เข้ามาเป็นไงบ้าง เข้ามาที่ยี่สิบกว่าล้านในราคาที่สี่สิบแปดบาทเข้ามาแล้วปุ๊บเข้ามาแล้วเล่นเลยเห็นไหมปัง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  ราคาที่ที่สี่สิบแปดบาท ขึ้นไปที่ห้าสิบหกบาทขึ้นไปที่สิบกว่าเกือบสิบบาทเลยนะครับผม แปลว่าขึ้นมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากตรงนี้นะ สิบห้า สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับพี่เยอะไหมล่ะ พี่ลองคิดดูนะครับ ลงทุนประมาณอ่ะตีไปตีไป หนึ่งพัน ล้านตีไปประมาณนี้นะครับ หนึ่งพัน ล้านแค่ในเวลาแค่สองอาทิตย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบในเวลาแค่สองอาทิตย์นะครับ ได้กำไรมาหนึ่งร้อยห้าสิบล้านถึงหนึ่งร้อยแปดสิบล้านเป็นไงบ้าง นี่ไงเวลาคนมันมีเงินนะมันมีอำนาจที่เราเรียกว่าเป็น market maker หรือคนทำราคาคนนำราคาคนลากราคาหรืออีกชื่อหนึ่งที่เราเรียกว่าเจ้ามือเข้าใจยังแสดงว่าเราต้องเล่นหุ้นตามเจ้าเจ้าเขาทำในเรื่องของเขาเขาเก่งแล้วมีเงินเราไม่ได้มีศักยภาพอย่างเขาเราแกะรอยเท้าเขาให้ได้ว่าเขาเข้ามาทำแล้วหรือยังเข้าใจยัง เข้าพร้อมหรือเข้าช้านิดหนึ่งแต่ต้องออกก่อนแต่โชคไม่แคร์เพราะถ้ามันขึ้นมาขนาดนี้นะนิสัยโชคคำว่าโค้ง projectile แปลว่าระหว่างยิงขึ้นไปผ่านราคาเราจะขายก็ได้แต่โชคไม่ชัวร์โชคก็วกให้มันกลับมาแล้วโค้งมาที่ราคาแสดงว่าการขายมีสองจุดราคาที่ยังไต่ขึ้นไปกับมันวกกลับลงมาในราคาที่เราต้องการขายแสดงว่าเราพลาดในราคานี้เพราะเรายังไม่รู้เพราะเรายก stop loss ตามไปแล้วเราค่อยวกเรามาขายตอนที่อะไรรู้ไหมตอนที่มันวกกลับมาก็ได้แสดงว่าการตั้ง stop loss มันเป็นการรอราคาวกกลับ แสดงว่าถ้ามันยังขึ้นเราก็ดันไปด้วยแสดงว่ายก stop loss ตามไป ราคามันวกกลับลงมาเมื่อไหร่นะครับมันจะขายโดยอัตโนมัติอันนี้สำคัญนะอ่าเห็นไหมครับแท่งนี้พยายามซึมซึมซึมอยู่ห้าสิบสามล้านที่ราคาสามสิบบาทก็ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ล้านแต่พี่ลองดูสิเข้าเนี้ยมันเป็นกรอบราคาเห็นไหม แต่อันเนี้ยเข้ามาแล้ว โชคต้องชมเขานะ เข้ามาแล้วนะครับกัดฟันถือนานมากเพราะตัวเนี้ยทำเงินได้เยอะมากเลยนะจำได้ไหมที่โชคสอนคำว่า ดี แท็ก ตัวนี้แหละ ดี แท็ก ที่บอกว่าเนี่ย